ขอโทษนะคะ
ครับผม
โอ้จังหวะหันมานี่นะไอ้รอใครปะคะ
รอคนไม่มาสักทีฮะ
ใคร บอกแม่
เนี่ยจริงๆเรานัดกัน4 โมงนะครับแต่เนี่ย3 โมงกว่า
ไหนนาฬิกาไม่มีนาฬิกา นัดกี่โมง
นัด4 โมงแล้วที่3 โมงกว่าแล้วยังไม่มา
แล้วเนี่ยจะ ก็ถูกแล้วไงเขายังไม่มาก็ถูกแล้วเรามาเร็ว
ไม่ได้เขาต้องมาล่วงหน้า1 ชั่วโมงครับผม
เราคาดหวังแล้วเนี่ย
ใช่ผมคาดหวังตลอด
เราทำยังไงถ้าเขาไม่มาทำยังไงเราก็ไปกับแม่เนาะไม่ต้องรอเนาะ
คนเดียวแล้วกันวันนี้ไปทำคนเดียว
ไปละมีทีมพาแล้วปะไปละไม่รอนะไปแล้วนะ กลับมาก่อน มาแล้วจ้ะ
มาแล้วสิจ๊ะเพราะว่า มาตรงเวลาทุกคนมาก่อนเวลาทุกคนไม่ตรงเวลา
คือจูเขาบอกว่าเราแบบว่ามาก่อนเวลาเราผิดตอนเนี้ย
ใช่
ใช่ผิดเขาบอกนะ
เป็นความผิดของพวกเราเองแหละ
เขาบอกนะ4 โมงต้องมา4 โมงดิมาก่อนเวลาเดี๋ยวพี่ๆเขาก็บอกว่า
โดนแล้วโดนแล้ว ได้ยินไหมเขาบอกความผิดของเขาเองอ่ะโดน พูด
ไม่รู้จะพูดอะไร แต่นี้ก็จะบอกว่าฝากด้วยนะครับผมเป็นไลฟ์แรกของเราครับผมโกแฮตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆโกแฮนี่เห็นตั้งแต่เด็ก
ตื่นเต้นไหม เฮ้ยวันนี้ใช้มาวันนี้ผมดูแบบเป็นลอนสวย
อ่ะ เอาจริงๆ ช่วงสมัยที่ย้อมสีผมอะโกแฮคือต้องติดเอามาแล้วหามาแล้ว
โฟกัสที่งานนิด